พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ก็จะมาแชร์กฎหมายนะครับ ในกรณีที่นะครับ หากมีผู้จัดการมรดกหลายคนนะครับ ปรากฏว่าผู้จัดการมรดกคนหนึ่งตายเนี่ย จะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ ครับ ตามกฎหมายนะครับ เมื่อนะครับบุคคลคนหนึ่งเนี่ยถึงแก่ความตายไปนะครับ ย่อมต้องมีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นทรัพย์มรดก ซึ่งตกทอดให้แก่ทายาทของ ผู้ตายนะครับ ซึ่งทายาทนะครับ จะเป็น ผู้ใดนะครับ ก็ เราก็สามารถดูง่ายอย่างเช่น พ่อแม่นะครับ ลูกสามีภรรยานี่ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับ ทีนี้เนี่ยหากมีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ตายตกทอดแก่ทายาทแล้วนะครับ แน่นอนฮะย่อมต้องมีผู้จัดการมรดกทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ตายตามกฎหมายนะครับ ซึ่งกฎหมายเรียกว่าผู้จัดการมรดกนะครับ ทีนี้เนี่ยหากปรากฏว่านะครับ ศาลได้มีคำสั่งแต่งตั้งผู้จัดการมรดกหลายคนนะครับให้จัดการทรัพย์สินของผู้ตายแล้วนะครับ จะต้องอาศัยเสียงข้างมากนะครับในการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ตายต่อไปนะครับ จึงมีคำถามต่อมาว่านะครับ หากผู้ตายเนี่ยมีผู้จัดการมรดกนะครับ สองคนเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ แล้วต่อไปนะครับผู้จัดการมรดกคนหนึ่งตายไปนะฮะ ทีนี้เนี่ยจะแก้ไขยังไงนะครับ หลักเกณฑ์นะครับกฎหมายกำหนดเอาไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับโดยกำหนดว่านะครับ ให้ผู้จัดการมรดกเนี่ยจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของกองมรดกนะครับ โดยอาศัยเสียงข้างมากนะครับ หากไม่สามารถหาเสียงข้างมากได้ก็ให้ศาลนะครับเป็นผู้ชี้ขาดนะครับ ในทางกลับกันนะครับหากปรากฏว่านะครับผู้จัดการมรดกร่วมคนหนึ่งคนใดถึงแก่ความตายนะครับ ผู้จัดการมรดกที่เหลือเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะครับโดยยื่นคำร้องต่อศาลนะครับให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับคำสั่งเดิมครับ ผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรี ท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ